ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ มาพบกันในวันอาทิตย์วันหยุด อีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นี้ พรุ่งนี้ก็ทำงานนะครับ หลายคนอาจจะทำงานนะครับในวันอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรส่งกำลังใจไปถึงกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคน ด้วยเหตุที่มงคลที่เราแบ่งให้บูชาเนาะทำบุญ ร่วมกันกับทางวัด วัดป่าบ้านพลทันนะครับวัดป่าบ้านพลทัน ไม่พอกันซะแล้วนะครับไม่พอกันซะแล้วหมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็แบ่งกันมาใน ราคาเบาๆเองนะครับแบ่งปันกันไปแบ่งบารมีปู่ไปไม่นี่ คิดอะไรมากเนาะ ไม่พอครับเพราะมันจำนวนน้อย หมดไปแล้วเรียบร้อยก็ ทีนี้ก็มี สายบุญนะครับสายบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนวพัฒน์ นะครับ รวมทั้งศิษยานุศิษย์นะครับนะ ท่านก็ได้รวบรวมจตุปัจจัยมา รวมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ เป็นสายบุญอีกหนึ่งสายนะครับที่ ทำบุญกันมาเหนียวแน่นนะครับ ในทุกรอบทุกครั้งเลยนะครับ ท่านอาจารย์นวพัฒน์ภักติเศษนะครับ หรืออาจารย์เสือเบญจฤทธิ์นะครับขออนุโมทนาสาธุนะอาจารย์นะ พร้อมกับคณะ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเลยนะครับผม ก็ มันไม่พอถือโอกาสต้องเปิดใหม่นะครับไม่เป็นไรเปิดก็เปิดนะครับ เปิดหม้อนี้ก็คงจะพอเนาะพอสำหรับบุญนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ร่วมสร้างกันในบุญต่อไปนั่นเพื่อนนะ ค่อยๆทำครับค่อยๆทำทำไปเรื่อยๆนะครับ คนละเล็กละน้อยรวบรวมกันไปก็ใครที่ร่วมกันมาแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ของขุนแผนสิบห้าก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะขุนแผนสิบห้า นะครับคำว่านิดหน่อยก็คือถ้าได้ เต็มชุดนี้นะครับตามที่ปัจจัยที่คิดไว้ในใจนะที่ ตั้งใจเอาไว้นะ ก็คงจะพอนะเอาไว้เก็บไว้ ในบุญคราวหน้านะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะค่อยๆทำไปครับบุญครับ โอเคเดี๋ยวจะมาดูนะครับ คราวที่แล้วผมเปิดหม้อได้สามสิบ นะได้สามสิบตอนแรกนับสามสิบมานับเพิ่มได้สามอีกสาม องค์นะครับเป็นสามสิบสามนะครับคราวที่แล้ว เกือบจะปังเกือบจะโดนนะครับ นิดเดียว รอบนี้ผมจะเปิดนะครับขอให้ ขอบุญญาบารมี นะ หลวงปู่ทิมแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ นะครับในในหม้อนี้นะ ขอให้เป็นจำนวน ตัวเลขอันมงคลนะครับ <laughs> ขอให้เป็นตัวเลขอันมงคลผมเชื่อว่าหลายคนคงจะลุ้นนะครับตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันนะครับจำนวนกี่องค์ไม่รู้นะครับมันไม่พอนะครับก็ต้องเอาออกมาแบ่งปันในสายบุญของ อาจารย์เสือเบญจฤทธิ์นะครับท่านนวพัฒน์นะครับพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาท่านเนาะ นะครับจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะนะครับ ส่วนอื่นๆก็คงจะ เป็นยกต้นบ้างอะไรบ้างปะปนกันไปบ้างเนาะ โอเคนะครับสาธุสาธุนะครับขออนุญาตนะครับหลวงปู่ ก็ขออนุญาตท่านแล้วล่ะนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบุรพาทิตนะครับ แม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ พ่อพายกุมารนะครับ เจตพูดทุกรูปทุกนามนะขออนุญาตนะครับผมขอให้เป็นอันมงคลเลขมงคลนะครับ นะอิติสุขโตนะพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโบโลมาโอทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ นะครับ บุญรักษาบุญรักษาเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุสาธุ มา มาว่ากันนะครับ จะเป็นยังไงไม่ได้อันนี้หนา ใช้คัตเตอร์ ก็เขาจะหยอดเทียนไว้นะ หยอดเทียนไว้นั่นแหละเพื่อนๆ เป็นหยอดเทียนนะครับ หม้อก็เดี๋ยวนี้มันก็จะ เหลือไม่กี่หม้อแล้วมั้งเพื่อนๆเอ้ยเหลือไม่กี่หม้อแล้วครับ นะก็ต้องรอเดี๋ยวจะลงไปรอบนี้มันจะได้ นะครับว่าจะกลับ ระยองกับนันนิคมหน่อยนะครับ สาธุให้ได้บุญกันทั่วหน้าเด้อ ได้บุญกันทั่วหน้านะครับ บุญรักษานะครับทุกท่านทุกคนโควิดก็ระวังด้วยนะครับโควิดก็ระวังด้วยนะ ถ้าเหลือจากอันนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่อยอดเท่าไหร่เพราะของ ของท่าน อาจารย์เสือของที่รวบรวมกันมาเนี่ยน่าจะหลายคนอยู่ เกือบจะยี่สิบคนมั้ง นะครับเกือบจะยี่สิบคน ครับน่าจะพออยู่หรอกมั้งผมว่านะภาวนาภาวนา ภาวนาภาวนา ภาวนาของดีนะครับเก็บไว้ครับเก็บไว้ครับของดีครับ ของดีเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บหมดนะครับเก็บหมดเทียนก็เก็บนะครับเอาไว้ มีโอกาสทำ เป็นมงคลที่ระลึกนะครับเก็บไว้เก็บไว้ ถ้าอยู่ครบชิ้นคงจะดี เดี๋ยวก่อน ลงไปลึกๆก่อน เอามาลุ้นๆกันช่วยกันเด้อเพื่อนเด้อ ขอให้จำนวน องค์ที่นับได้นะครับ เป็นเลขอันเป็นมงคลนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เสียดาย เสียดาย ยังไม่ขยับ ไม่รู้ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนนะครับเพื่อนนะรุ่นเอา ผมเคยเปิดมันก็มีทั้งเป็นพิมพ์เดียวกันเลย แล้วก็หลายๆพิมพ์ปะปนกันมาก็แล้วแต่เนาะ เสียดาย เสียดายของ น่าจะได้แล้วมั้ง ยังอีก ขอให้โดน ขอให้ใช่ ขอให้เป็นพิมพ์สวยๆเด้อ เลยแบ่งกันไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นอะไรยังไง ส่วนใครที่ ทำบุญสิบห้าอย่างใครเนาะ สายบุญของ ข้าราชการเนาะ ท่านเป็นนายทหารตำรวจนี่แหละ ก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมบุญกันนะครับ แอดไลน์ก็แอดไลน์เลยนะครับ ตามนั้นแหละครับผม บางทีผมก็ กลับมาอ่านตอนค่ำๆนะ โอ้ ยังอยู่แน่นอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยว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 ปาดออกมาสักหน่อย ก็คืออยากจะให้มันเป็นรูปฝาที่สมบูรณ์แบบก็เลยไม่อยากนั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ ดันทางนี้ เดี๋ยว แตกซะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจใจร้อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อากาศวันนี้เห็นแดดแล้วครับ เมื่อวาน โอ้ย นี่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 เสียดาย อากาศเมื่อวานครึ้มฝนตกวันนี้เห็นแดดแล้วครับ เห็นแดดแล้ว วัคซีนเพื่อนๆฉีดไปกี่เข็มแล้วเนาะ ผมอาทิตย์หน้านะครับ ถึงจะ ดูก่อนเห็นว่า ไปบูธอะไรเนี่ย แต่ก่อนว่าเขาเขาก่อนว่าจะบูธทีนี้เขาให้บอกให้ชะลอก่อน อันนี้น่าจะได้แล้วนะเพื่อนนะ มันทะลุลงไปแล้ว อืมโอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้ยินเสียงแล้วโอเค เสียดายครับเสียดายเก็บให้หมดครับเก็บให้หมด เก็บให้หมดครับตามนี้ เก็บให้หมดเก็บให้หมดให้มันหล่นลงไปข้างในนี่แหละ โอ้เป็นขุนแผนนะครับผมเป็นขุนแผนเป็นขุนแผน มาชุดอันนี้ของอาจารย์เสือเด้อที่ดูอยู่บอกลูกศิษย์เด้อเป็นชุดนี้เลยนะอาจารย์นะ เดี๋ยวจะแบ่งกันไป ได้เท่าไหร่ลองดูซิว่ามันจะ ก็จะแบ่งกันไปอย่างกองละห้าร้อยน่าจะได้สององค์นะอาจารย์ก็สุดสุดๆแล้วผมว่า นะสององค์ก็สุดสุดยอดหาที่ไหนได้ มันเคยแบ่งมาองค์ละหลายพันนะครับนี่ ชุดนี้ หลายพันเราสายบุญไม่ว่ากันนะครับลุ้นจะได้เท่าไหร่กี่องค์เอามาลุ้นกันครับทีนี้นะ ลุ้นก่อนลุ้นก่อน เป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับผมพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ขุนแผน อืม ขุนแผนขุนแผนขุนแผน โอ้สวยอยู่นะสวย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 นะครับ ขุนแผนหลังเรียบนะครับเพื่อนๆนะ ขุนแผนหลังเรียบนะครับหลังเรียบหลังเรียบ ขุนแผนหลังเรียบครับขุนแผนหลังเรียบหลังเรียบ ขุนแผนหลังเรียบหลังเรียบ โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยส่องก็แล้วกันนะครับมันไกลมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวนับก่อน นับก่อนนะครับนับก่อนนับก่อนขออนุญาต อนุญาตวาง ฝั่งนี้นะครับ น่าจะเห็นอยู่ นะครับผม ได้ไหมเอ่ยเอา วางพื้นสีเหลืองนี่แหละ นี่ครับ ไม่มีอันอื่นปนนะผมเท่าที่ผมดูเนี่ย โอเคนะครับสาธุสาธุเปิดมาแล้วครับหลวงปู่ครับผมเอาคราวนี้เราจะมาลุ้นนับกันนะครับได้เท่าไหร่นะอาจารย์ ได้เท่าไหร่ได้กี่ชิ้นว่ากันนะครับผม ได้เท่าไหร่ได้กี่ชิ้นนะครับ สองสาม ฮะ โอ้แต่ละองค์ ดูเพื่อนๆดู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  สภาพอยู่ในหม้อนะครับสภาพอยู่ในหม้อนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับใครได้ไป ไม่ต้องบรรยายแล้วนะครับ จับนี่ยังขนลุกเลยนะเนี่ย นะครับสาธุสาธุอิติสุขโตลังพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโมโลมาอุทุขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธอิติสุขโตลังพุทโธนะโมพุทธายะ สุนะโมโลมาอุทุขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธถือว่าสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนะ แม้ว่าเขาจะ การยกการวางหม้ออะไรมันเสียงกุกกิกกุกกิกอยู่ก็นึกว่ามันเขาบางทีมันก็ มันจะแตกไหมเนาะก็นึกไปเนาะนี่นะครับองค์นี้ยังเห็นพื้นอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวนับสักก่อนอันดับแรก นะเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นมุมกว้างเดี๋ยวลงไปอีกสักหน่อย นี่นะครับ ตั้งแบบบ้านๆนะขากล้องก็ตั้งกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละ นี่เลยนะครับ ข้างบนไม่ใช่อะไรนะสีผึ้งนะครับยังไม่ได้ บรรยายอะไรเลยนะครับนี่สีผึ้งกล่องสีผึ้งนะครับ ลงไปรอบนี้ก็จะไปรับสีผึ้งมาสักหน่อยเพราะว่าตะกี้คุยกับ พี่ชายคนพี่ทองนะว่าสีผึ้งเพราะมันเข้าหน้าร้อนมันเคยมันเคยเป็น ภาชนะที่เราบรรจุไว้อะครับมันจะเป็นตลับก็ดีเป็นกล่องเป็นหีบเป็นอะไรก็ดีเนี่ยมันมันมันตะแคงครับ พอตะแคงเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยมันสีผึ้งเขาก็จะละลาย โอ้ยไหลออกมาเสียดายครับ ต้องไปจัดการสักหน่อยเนาะ คีนะครับผมมันรู้จะได้กี่องค์เนาะ สวยทั้งนั้นเลยนะครับสวยสมบูรณ์มากๆแต่เขาก็จะมีคราบ อะไรที่เกาะอยู่ เกาะมากเกาะน้อยบอลโอ้ยองค์นี้ องค์นี้แน่นปึ๊กเลยนะครับเห็นไหม คาบนะครับเพื่อนนะ นะอ่ะ โอเคโอเค ว่าขัดต่อ ข้างบนน่าจะวางได้อีกชุดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบอันมันจะได้นับง่ายๆเก้า สิบ สิบองค์ อันนี้อะไรนี่ น่าจะเป็นเทียนมั้งครับน่าจะเป็นเทียนที่ติดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบองค์ โอเคมามาลุ้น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 เอาอย่างรวดเร็วอย่างเร็ว สิบห้าแล้วสิบห้านาทีแล้วครับผม อ่ะ ที่ สององค์ นี่ก็ติดเทียน ติดเทียนมาด้วย โอ้ดีใจด้วยเด้อดีใจด้วยในชุดนี้นะ เอาแบ่งสองสององค์แบ่งไปให้กองหนึ่งเลยนะกองห้าร้อยเนี่ยเอาแบ่งไปรด หมดแล้วก็สบายใจครับ อืม สององค์ห้าร้อยสององค์ห้าร้อยโอ้ยสุดคุ้ม ได้บุญได้ ของมงคลหลวงปู่ด้วย อ่ะจัดไปจัดไป ผมเลือกให้เลยนะครับเลือกให้เลยถือว่ามันสมสวยสมบูรณ์น่าจะทุกองค์ โอเคว่าน่าจะวางได้อีกแถวหนึ่งพอเนาะเดี๋ยววางทับกันสองแถวก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว ส่งกำลังใจไปทุกพื้นที่นะครับช่วงนี้การเมืองก็ดีอะไรก็ดีก็ปรับตัวกันไปเด้อ เศรษฐกิจก็ ประคับประคองไปด้วยกันครับโดนกันหมดครับโดนกันหมด คนละครึ่งเฟส ที่สามเสร็จเฟสที่สี่ก็ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะ <laughs> ยังพอประทังได้อยู่ สามสี่สิบนะสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโอเคตัวนี้นะมันสี่สิบ เดี๋ยววางทับมาอีกรอบหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไอ้ที่นับนี่ลุ้นนะครับเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ว่านับ นับลุ้นตัวเลขให้เป็นมงคลนะห้าสิบแล้วครับนี่ห้าสิบองค์แล้วเอา มันจะว่ายังไงวะ ขอแล้วนะครับ พ่อพายกุมารไม่บัวไม่สมนะขอแล้วนะโอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยส่องเนื้อสักหน่อยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหกสิบแล้วครับหกสิบละหกสิบละโอ้โห พอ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 อาจารย์เสือพอครับพอ เหลือเหลือได้อยู่ ยังเหลือให้ใครจะต่อยอดได้อยู่เนี่ยหมดเปิดหม้อนี้ก็พอแล้วครับ โอเคเด้อใครอยากได้สิบห้าก็รีบทักมาครับผมเดี๋ยวจะปิดแล้ว หกสิบแล้วครับผมหกสิบแล้ว เดี๋ยวนับต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเจ็ดสิบแล้วครับเจ็ดสิบแล้ว โอ้มันหม้อเขาก็ใหญ่นะหม้อเนี่ยเขาใบเขาใหญ่กว่าเจ็ดสิบแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปดสิบแล้วครับวันนี้ติดสเต็มเลยใหญ่เลยนะครับติดเทียนแปดสิบแล้วครับ ลุ้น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  แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้าสิบแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าสิบแล้ว เก้าสิบแล้ว เก้าสิบห้าแล้วนะ เก้าสิบหกนะ เก้าสิบเจ็ด ใกล้หมดแล้วครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย มา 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 <laughs> หนึ่งร้อยแล้วนะ เอาละสิ อ่ะ หนึ่ง หมดหรือยัง หมดหรือยัง หมด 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 หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หมดเกลี้ยง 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 หมดแล้วครับ หมดละ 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 หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยง ไม่เหลือ เหลือแต่ เศษฝุ่น เศษผง เศษ เทียนนะครับ หนึ่งร้อยหก นะครับ หนึ่งร้อยหก เพื่อนๆครับผม มีหนึ่งร้อยหกชิ้นนะครับ มีหนึ่งร้อยหกชิ้น หนึ่งร้อยหกชิ้นน่าจะนับไม่ผิด หก เนาะ หนึ่งร้อยหกชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยหกชิ้น ผมว่านับไม่ผิดหรอกนะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งร้อยหกชิ้น หนึ่งร้อยหกชิ้น ครับผม น่าจะไม่พลาด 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 โอเค เดี๋ยวคราวนี้มาดูเนื้อกันนะครับ นะ มาดูเนื้อกันนะครับผม พอนะครับ อาจารย์เสือนะ พอนะครับ พอ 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 คิดว่าน่าจะพออยู่ เดี๋ยวมาส่องดูเนื้อกันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับหน่อย เดี๋ยวจะ น่าจะร้อยหกชิ้น ร้อยห้าชิ้น หน้าร้อยหกนะ ลงลงมาก็ร้อยห้าชิ้นขึ้นไปก็ร้อยเจ็ดชิ้นนะ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันสักเล็กน้อยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เปิดหม้อนะครับ หม้อบุญนี้พอเนาะ หม้อนี้เนาะ เก็บ เอาไว้บุญต่อไปเนาะเพื่อนเนาะครับผม หม้อต่อไปก็ลุ้นกัน ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ อ่า เดี๋ยวคัดเนื้อ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ นี่เลยนะครับเพื่อน นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ที่มีบอลครับ ตัวที่มีบอล นี่นะครับผม อาจารย์เสือนะครับ ก็จะได้ชุดนี้ไปนะครับ แจ้งให้กับ สายบุญทุกท่านนะครับผม ก็จะได้ชุดนี้ไป เอาคู่หนึ่งห้าร้อยเนาะ คู่หนึ่งเป็นกอง กองละห้าร้อยง่ายดีนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ นะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นี่ นี่ครับก็จะมาอย่างนี้ สดสดร้อนร้อนเลย โอ้มือสั่น นี่นะครับผม หน้าตา นะถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ตามสภาพ นี่นะครับบล็อก บล็อกเป็นบล็อกหินมีดโกนนะเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับเป็นบล็อกหินมีดโกน ถ้าเป็นบล็อกไม้เขาก็จะมีเส้นไม้เนาะเป็นเส้นเส้นนะครับเป็นร่อง ร่องเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเสี้ยนให้เห็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับแต่ยังไม่มียันนะครับก็แสดงว่า ในห้วงเวลานี้นะครับก็จะอยู่นี่แหละครับ สองพันห้าร้อยแปด มานี่ครับมาถึงหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ตัวที่มีบอลจัดนะ เดี๋ยวอันไหนนะที่มันเป็นเทียนเยอะๆเดี๋ยวดูดูดูมีอันที่มีเทียนเยอะๆเป็นเทียนนะผมว่าอันนี้ครับน่าเป็นเทียนนะครับเท่อีกแบบหนึ่งนะครับขลังเข้มขลังอีกแบบหนึ่งนะ ติดเทียนมาติดเทียนมาน่าจะหยด หยดลงไปเขาก็จะหลุดหม้อหลุดอะไรลงไปโดนเขาเนาะนี่นะครับ เนื้อเดิมอาจจะเป็น ขาวชมพูก็เป็นได้นะครับผม เนื้อเดิมของท่าน อันนี้เขาจะมาเองนะครับนี่ที่เป็นคราบฟูๆเนี่ยครับ เป็นอื่นไม่ได้หรอกเนาะคราบฟูๆเนี่ยมันจะขึ้นมา ทั้งขาวทั้งอะไรเลยแหละครับผมก็อยู่ข้างในนะครับก็ปนๆกันอยู่ โอเคเลยนะครับผมมีอันไหนไหมที่บอลสวยๆเนี่ย นี่องค์นี้องค์นี้นี่แล้วก็ ผมก็จะคัด ไว้เลี่ยมไว้ศึกษาอีกสักหน่อยนะ อันนี้ก็เต็มเลยนะครับนี่นี่ โดน เทียนนะครับเทียนอาจจะเป็นเทียนชัยเทียนหยดที่เขาหยดปิดฝาหม้อนะครับดูนะครับโอ้ ดูสภาพนะครับดูสภาพดูสภาพครับผม นี่ครับ ดีไม่ดียุคเลย สองพันห้าร้อยแปด ลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับพิมพ์พวกนี้เพราะมันจะดูไปดูพิมพ์นะ ถ้าเป็นหลังเรียบก็เป็นไปได้ถ้าเป็นดินมานก็ถอยลงไปอีกถึง สองพันห้าร้อยหก นะครับ อันนี้ลงบอลนะลงบอลตัวนี้ นะครับถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ อืมความหนาความหนา ความหนาเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูกับขุนแผนสิบห้าลองดูสิ นะขุนแผนสิบห้า จะลองเทียบกันดูเทียบไซส์นะครับเทียบไซส์ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมาถึงเนี่ยไล่ๆกันนะเนาะไล่กันมา เทียบไซส์ใกล้เคียงกันนะครับความหนา ว่ากันไปครับนี่หลัง อันนี้มีผู้ร่วมบุญไปแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้จัดส่ง วันนี้จากนี้ไปก็จะนั่งแพ็คส่งนะครับส่งผิดส่งถูกขออภัยด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวว่ากันนะครับผม บุญทั้งนั้นนะบุญทั้งนั้นครับนี่นะครับผม นะ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมจะส่องทุกองค์คงไม่ไหวนะก็เอาประมาณหนึ่งให้เห็นภาพนะครับ วันนี้ก็เปิดอีกหนึ่งหม้อนะครับให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรสายบุญนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างกุฏิ สงฆ์นะครับโรงครัว ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ศาลาให้กับทางวัด ป่าบ้านพลทันนะครับหมู่ที่หกตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี นะทำบุญร่วมกับท่านพระอาจารย์พรชัยสมาจาโรนะครับรวมกับชาวบ้านเนาะเราก็เป็น เจ้าภาพสามัคคีรวมกันร่วมกันกับชาวบ้านเขาเนาะ บุญคราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับได้เท่าไหร่ก็บุญทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆนะสาธุสาธุทุกท่านเลยนะครับนี่นะ ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆโอเคนะครับ นะอาจารย์เด้อนี่ก็ส่งกับเปิดกันมาอย่างนี้แหละนะครับก็คู่นี้ก็แล้วกันนะครับกองกองห้าร้อยก็ถือว่าโอเคอะ ถ้ามีลูกอมหรือเปล่าผมก็จะดูนะครับลูกอม ใกล้จะหมดไปเรื่อยๆแล้วนะครับลูกอมใกล้จะหมดหมดแล้วก็สบายใจอีก นี่นะครับเดี๋ยวคัดสมบูรณ์สมบูรณ์ให้ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับผมขอบุญญาบารมีแห่งหลวงปู่ทิมอิสริโก นะครับพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ ครูบาอาจารย์บรมปู่ครูบาอาจารย์นะครับ คุณธรรมคุณ บุญที่เราได้ทำได้ร่วมสร้างมาก็เกื้อหนุนนำส่งพวกเราท่านทุกคนนะให้พบแต่ ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ทำอะไรให้สำเร็จร่ำรวยปังๆกันนะครับปลอดภัยปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขทุกทิวาราตรีพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ